ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะฝึก Twinkle Twinkle Little Star เนี่ย บางคนอาจจะ ชินกับการเล่นคันชักแบบอย่างนี้นะคะ นะคะ ลองเปลี่ยนวิธีใหม่นะคะ เราลองวางคันชักลงไปแล้วเราค่อยๆประคองคันชักแล้วก็อย่างเงี้ย ให้เสียงมันคือแค่ดึงมันลงอะไม่ไม่ต้องออกแรงกดนะคะ แค่นี้ ฟังฟังเสียงสะท้อนที่เกิดขึ้นนะคะ ตา ให้มันมีตา ตานะคะ ลองฝึก ฝึกดึงคันชักขึ้นลงเนี่ยให้เป็นเสียงเพราะๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็แค่เอามือผลักขึ้น พอเข้าที่นะคะ ปรับเป็นสาย E ปรับเป็นสาย E นะคะ ปรับเป็นสาย E นะคะ ปรับเป็นสาย E นะคะ อ่ะปรับเป็นสาย E นะคะ โน้ต F นะคะ อ่าต่อไป E นะคะ ดึงคันชักนิ่งๆเบาๆนะคะอ่าเราจะลองเล่นโน้ตในสาย A นะคะ ปรับแขนปรับ ตำแหน่งแขนนะคะ ลองดูเบาๆนะคะ ค่ะ ค่อยๆนะคะ ให้เหมือนแขนมันทิ้งน้ำหนักลงไปอย่างเงี้ย อ๋อไม่ไม่ต้องรีบร้อนที่จะเล่นให้จบเพลงนะคะ เอาจนกระทั่งแต่ละประโยคเนี่ยมีความนิ่งแล้วก็นิ่มเสียงมันนุ่มขึ้นนะคะ ใช้น้ำหนักเบาๆอย่างเงี้ย นะคะอ่าก็เป็นการลากคันชักแบบ เราแค่เป็นพยุงแต่ก็ยังมีปัญหานะคะว่าถ้า เราจะเล่น แบบเร็วๆเนี่ยอ่า มันคันชักมักจะ โดน เรามักจะโดนไปสีสายอื่นนะคะเราก็ลองฝึกนะคะควบคุมโดยการหาสีเป็น สีให้โดนสายอื่นไปเลยจะได้รู้ว่าเออเวลามันโดนสายอื่นมันคืออย่างนี้แล้วเวลามันไม่โดนมันจะเป็นยังไงนะคะลองสีเงี้ย ตอนแรกพร้อมกันนะคะ แล้วก็สี อ่าตอนแรกเราจะสีเป็นสายหนึ่งกับสายสองพร้อมกับจังหวะ A A E E F F E นะคะ ประโยคที่สองเราจะสีสายสามกับสายสองนะคะ กลับมาสายสองและสายหนึ่ง สายสามกับสายสอง ไอ้สายสองกับสายหนึ่ง อ่าทีนี้เราจะสีสาย สามกับสอง แล้วก็สองกับหนึ่งนะคะ แล้วก็ นะคะฝึกสีเป็นสายคู่บ่อยๆนะคะจะทำให้ ปัญหาของการสีไปโดนสายอื่นจะลดน้อยลงนะคะ อ่าแล้วก็ร้องเพลง นะคะอ่าก็คิดทำนองของเพลง Twinkle แล้วก็ลองสีเป็นสายคู่นะคะแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะคะที่จะทำให้การเล่นได้ดีก็คือการเทคโบฝึกบ่อยๆอ่าเราจะเล่น อ่าทีนี้ ก็มาถึง วัน ที่สิบสามกันแล้วนะคะเราจะเล่นให้ลื่นไหลได้ก็คือ ตัวเราแล้วก็ตัวแขนของเราเนี่ยก็ต้อง มีความรู้สึกผ่อนคลายไปกับเพลงนะคะ จะลองดูนะคะหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามเล่น ก็คือมีการ เคลื่อนไหวตัวเองไปกับ ก็มีการเคลื่อนไหวตัวเองผ่อนคลายไปกับเพลงนะคะแล้ว เอ เอ อ่าลองดูนะคะ เอ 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 อี F F E อย่างนี้นะคะเพราะเราเราเล่นเพลงก็ แบบฝึกก็ลองอย่างนี้ค่ะ อ่าลองขยับตัว มาทางนี้นะคะ อันนี้ครูทำช้าก็อาจจะดูเยอะแต่ว่ามันจะทำให้เราผ่อนคลายจริงๆนะคะ เรามาลองเล่นตามจังหวะดูนะคะค่ะก็ใช้การ โยกตัวไปกับจังหวะนะคะ หนึ่งสอง สามสี่ หนึ่งสองสามเล่น จะสังเกตเห็นไหมคะว่าวันนี้ ครูก็จะเริ่มมีการทอดจังหวะ ในในตอนท้ายนะคะอย่างเราเล่นนี้คือหนึ่งจังหวะ ทีนี้สองจังหวะให้ทำงี้ค่ะ เหมือนเล่นจังหวะให้มัน ดึงโบให้มันช้าลงด้วยนะคะอ่าพอต่อมาก็ตอนตอนท้ายประโยคเราจะทอดจังหวะนะคะ เห็นไหมคะฝึกแบบนี้ในท้ายประโยคนะคะก็จะทำให้การเล่นของเรามันมีลีลาแล้วก็ไม่น่าเบื่อเหมือนคนท่องอาขยานนะคะ ก็ จบแบบจบบทนี้นะคะเราก็จะเห็นว่ามันมีการเล่นของเรามันมีความนิ่งมากขึ้นเลยนะคะ ปัญหาที่ เล่นแล้วเสียงไม่เพราะ ปัญหาที่เล่นแล้วเสียงไม่เพราะ สีพลาดไปโดนสายอื่นก็ ลดสีพลาดไปโดนสายอื่นก็ลดน้อยลง ทำให้การเล่นทำให้การเล่นดูมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นทำให้การเล่นดูมีเป็นความ <laughs> ทำให้การเล่น ดูมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น ทีนี้อยากจะเก่งอยากทีนี้ถ้าอยากจะเก่งแล้วก็ดูเฉียบคมมากขึ้น ตาม อีกบทต่อไปเลยค่ะ ในบทต่อไปนี้นะคะเป็นวิธี ฝึกที่ครูดนตรีมักจะใช้ ฝึกนักเรียนของเขาให้เกิดความแม่นยำมากขึ้น โดยใช้เพลงหนึ่งเพลง นะคะ ลองฝึกบทนี้ดูนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นงานที่เขา รูทีนนะก็คืองานเดิมๆซ้ำๆแต่ว่าคนเก่งทุกคนผ่านกรรมวิธีนี้มาทุกคนเลยนะคะ ยิ่งซ้ำเท่าไหร่แล้วก็มี แบบฝึกหัดที่ ทำถ้า ยิ่งซ้ำเท่าไหร่เราทำเยอะเท่าไหร่แล้วก็มีการท้าทายขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยจะทำให้เราเก่งแน่นอนค่ะลองดูค่ะ ก็ในวันที่ สิบสี่ เนี่ย ครูจะใช้เพลง Twinkle Twinkle Little Star นะคะ อ่ะ แต่ว่าเราจะฝึกทั้งเพลงเลยนะคะ อ่า แล้วก็ฝึกโน้ตหนึ่งจังหวะ เอ่อ ฝึกโน้ตสี่โน้ตต่อหนึ่งจังหวะเนี่ย เราจะฝึก อ่า ควบคุมให้นิ่ง แล้วก็ลื่นไหลมากขึ้น แล้วก็ อ่า รัก- รักษาจังหวะให้สม่ำเสมอมากขึ้นนะคะ แล้วก็ อ่า แล้วก็ให้ฝึกเวลาเราเปลี่ยนจังหวะของโน้ตอะ เล่นต่อกัน สี่ห้า ท่อนนะคะ เราจะไม่เล่นแบบไม่ต้องเสียจังหวะนะคะ อันนี้เราจะฝึกในวันที่ เราก็จะฝึกในวันที่ แล้วก็วันจะฝึกในวันที่ สิบห้า แล้วก็ อ่า ครูหยกก็จะใช้ระบบ อ่า จะ อ่า การเล่นแบบ เอ่อ มีเม เมโทรนอมมาควบคุม แล้วก็มีการเล่นแบบว่า accompaniment มาช่วยนะคะ ทำให้เราไม่เก่งแล้วก็ไม่เป็น อ่า แล้วก็เป็นธรรมชาตินะคะ อ่า เราจะลองฝึกด้วยวิธีการเล่นแบบวิธีนั่ง วิธียืนนะคะ หรืออาจจะลองเดินเล่นดูนะคะ เรามาฝึกกันนะคะ